เก็บเงินมาก็เพื่อมาทำประกันชั้นหนึ่งเ๋ยว <Yo! S 3> เราต้องใช้นี่เสียมเมงเขาว่าพี่มองละได้เงินแล้วก็ไปดิมึงคิดดอกเขาเท่าไหร่ สามสิบยี่สบอยไม่ได้เป็นชุดนักเรียนมาตั้งแต่ปห้าแล้วก่างเกงในด้วย แบ่งใจได้นเพ่หกงวดไม่มีดอกเบี้ยอ้าวเหียแล้วไงอย่างนี้พวกกูก็ตายดิก็มึงคิดดอกแพงน่ะเฮ้ยเขาอุ่นเขาร้อยละสี่สิบมาดูดิมันคุ้มครองทันทีซื้อประกันที่เงินติดรอแบง